วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง อาชีพนะครับ อาชีพที่สมควรอย่างยิ่งที่ควรจะมีของดีติดตัว มีเครื่องรางของขลังแบบแจ๋วๆเลยเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ และมีเหตุผลที่มันแฝงอยู่ว่าทำไมอาชีพเหล่านี้ถึงควรมีของสิ่งนี้ด้วยนะครับ เริ่มจากอาชีพแรกเลยนะครับ อาชีพแรกเนี่ยเขาเรียกว่าสัปเหร่อเรียกว่าแทบจะไม่มีใครใฝ่ฝันอยากจะเป็นเลยนะครับ แต่สัปเหร่อก็ยังมีความจำเป็นอยู่ในสังคมไทย ในบริบทของพระพุทธศาสนานั่นเอง แต่ทุกคนเนี่ยทราบอยู่แล้วล่ะว่าสัปเหร่อก็มันจำเป็นนะที่จะต้องมีของดีติดตัวนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับก็มึงเจอผีทุกวันน่ะแล้วจะไม่มีของดีติดตัวมันจะรอดได้ยังไงนะครับ ปัญหาที่ผมมองเห็นเนี่ยเจอผีทุกวันแต่เขาทำดีกับผีนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำดีด้วยเนี่ยการที่ผีเขาจะมาอาฆาตมาตร้ายเนี่ยก็อาจจะน้อย แต่เหตุผลที่มันซ่อนอยู่ในสัปเหร่อว่าทำไมจึงต้องมีของดีติดตัวเนี่ยก็คือสัปเหร่อเนี่ยเนื่องจากเหมือนกับทำดีกับศพทำดีกับผี มันอาจจะเกิดความรักได้นะครับ เมื่อผีเกิดหลงรักสัปเหร่อขึ้นมาเนี่ยคราวนี้ลำบากแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเขาจะตามไปทุกที่ เขาจะทำทุกอย่างให้สัปเหร่อเนี่ยรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ มีเขาอยู่ และเขารู้สึกยังไงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมีของดีติดตัวเนี่ยมันอาจจะไว้กันเพื่อสิ่งนี้ก็ได้นะครับ อาชีพที่2นะครับก็คือคนเก็บศพหรือพวกมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญูอะไรลักษณะนี้นะครับ แต่เรื่องนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วทำไมล่ะมันจะไม่มีทำไมมันต้องไม่มี เพราะว่ามันเจอผีตลอดอยู่แล้วนะครับ เหตุผลที่มันซ่อนอยู่เนี่ยเมื่อเราเก็บศพ เมื่อเราจัดการกับร่างผู้เสียชีวิตเหล่านี้นะครับ มันอาจจะมีการล่วงเกินบางอย่างที่เกิดขึ้นทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเมื่อมันเกิดการล่วงเกินเนี่ยผีเนี่ยมักจะไม่รู้หรอก เขาจะใช้อารมณ์ตามอารมณ์ของเขาเลยนะครับ มันก็จะเกิดการจองเวรจองกรรม มันก็จะเกิดการอาฆาตขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ของดีทั้งหลายนะครับ ก็มีไว้ติดตัวเพื่อป้องกันเรื่องพวกนี้นะครับ อาชีพที่3นะครับที่เห็นว่าจำเป็นมากๆเลยก็คือหมอนวด หมอนวดเนี่ยไม่ใช่หมอนวดแบบนั้นนะ หมอนวดจริงๆก็คือคนแก้อาการหมอนวดเก่งๆเนี่ยเขาจะรับแก้อาการได้ เราอาจจะมองว่าเรื่องของการปวดเมื่อยมันเป็นเรื่องของกระดูกก็ได้เส้นก็ได้นะครับ แต่มันจะมีคนที่พูดว่าเรื่องเหล่านี้บางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวรกรรม หรือที่เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมนั่นเอง สิ่งเหล่านี้หรือหมอนวดเมื่อไปแก้อาการให้คนเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเข้าไปก้าวล่วงกับกรรมคนอื่นได้ เข้าไปก้าวล่วงกับเจ้ากรรมนายเวรได้ เรื่องเหล่านี้อาจจะอยู่ไกลตัวนะครับ ดูเหมือนไกลตัว แต่จริงๆแล้วท่านอาจจะมีอยู่เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ ของดีที่หมอนวดหรือคนแก้อาการเจ็บปวดทั้งหลายเนี่ยควรจะมีก็คือกันไว้ว่าเมื่อเราไปก้าวล่วงยุ่งกับเวรกรรมคนอื่นเขาเนี่ยก็ต้องระวังก็ต้องป้องกันตัวจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ อาชีพถัดไปก็คือพวกรถรับจ้างพวกนี้ถ้าเราฟัง The Shock ฟัง The Ghost อะไรพวกนี้เราได้ยินบ่อยอยู่แล้วนะครับรถรับจ้างโดยเฉพาะที่ชอบขับกลางคืนมันเย็นดีรถไม่ติดนะครับรับผู้โดยสารที่แบบสยองขวัญอะไรเงี้ยมันเป็นแค่เรื่องเล่าหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับเพราะคนที่รู้คือเจ้าของประสบการณ์เท่านั้นคนที่เจอกับตัวเขาถึงรู้ต่อให้เขาออกมาป่าวประกาศคนอื่นก็มองว่าเป็นเรื่องแต่งได้เพราะฉะนั้นระวังไว้ก่อนมันอาจจะมีจริงและวันใดวันหนึ่งเกิดซวยมันเกิดขึ้นกับเรานะครับเรามีของดีเรามีเครื่องรางของขลังป้องกันตัวเราก็จะพ้นภัยนั่นเองครับและอาชีพสุดท้ายที่ผมมองเห็นนะครับก็คือพวกน้องๆหนูๆที่ทำงานกลางคืนอย่างเด็กดริงก์ เด็กเล้าหรือว่าพวกเชียร์เบียร์เชียร์เหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยลูกค้าเนี่ยบวกกับ1มันเป็นผู้ชาย2เหล้าเข้าปากมันมีหลายประเภทนะครับถ้าใครเขาชอบแล้วเขาแบบจีบใช้ฝีมือหรือว่าใช้วิธีการเป็นพ่อบุญทุ่มเอาทุ่มทุนสร้างเท่าไหร่เท่ากันอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่บางคนเนี่ยไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะครับมันจะมีสิ่งของหรือว่าเครื่องรางของขลังที่ใช้กับเรื่องพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าน้องไม่มีอะไรที่จะแบบป้องกันตัวจากสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ลำบากนะครับและถ้าใครที่แบบไม่มีเลยจริงๆเนี่ยพี่แนะนำนะครับมาเอาพี่ได้นะ